สวัสดีค่ะ พี่น้องประชาชน ในนามของรัฐบาล ดิฉันขอแสดงความยินดีกับคนไทยทุกคนค่ะ ที่ต่อจากนี้ทุกความรักของคนไทยจะถูกรับรองทางกฎหมายทุกคู่จะมีชีวิตอย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีบนผืนแผ่นดินไทย กว่าสองทศวรรษค่ะ ของการต่อสู้ทั้งในทางกฎหมาย การเผชิญหน้ากับอคติ และการเปลี่ยนแปลงค่านิยมของสังคม ชัยชนะในครั้งนี้ถือเป็นความสำเร็จจากความร่วมมือของทุกๆคนค่ะ ดิฉันขอขอบคุณอดีตนายกรัฐมนตรี คุณเศรษฐาทวีสิน ที่มุ่งมั่นทำงานร่วมมือกับทุกภาคส่วน เพื่อผลักดันกฎหมายสมรสเท่าเทียมอย่างเต็มที่ ตามที่เคยได้ให้คำมั่นสัญญาไว้กับพี่น้องประชาชนค่ะ ขอขอบคุณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จากทั้งพรรคฝ่ายรัฐบาล และฝ่ายค้าน สมาชิกวุฒิสภาที่ร่วมกันผลักดันกฎหมายฉบับนี้ ผ่านกลไกของรัฐสภา ขอขอบคุณสื่อมวลชนที่เป็นกระบอกเสียงในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร ช่วยทำลายมายาคติและอคติที่ฝังรากลึกในสังคมไทย ทำให้เรามาถึงวันนี้ และสำคัญที่สุดค่ะ ดิฉันต้องขอขอบคุณภาคประชาชน พี่น้อง แอล จี บี ที คิว ไอ เอ พลัส แกนนำสำคัญที่ทำให้กฎหมายสมรสเท่าเทียมมีผลบังคับใช้ในวันนี้ได้สำเร็จ ขอขอบคุณทุกท่านที่ทุ่มเททำงาน สร้างความตระหนักรู้ต่อสู้กับอคติมาตลอดหลายปี ทำให้สังคมไทยยอมรับความหลากหลายทางเพศด้วยหัวใจได้อย่างแท้จริง ทำให้ธงสีรุ้งปักลงบนประเทศไทยอย่างภาคภูมิ ทำให้ประเทศไทยเป็นชาติแรกในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเป็นประเทศที่สามของเอเชียที่ผ่านกฎหมายสมรสเท่าเทียมค่ะ รัฐบาลให้ความสำคัญและยึดมั่นเสมอว่าคนไทยทุกเพศและความรักทุกรูปแบบควรได้รับการยอมรับอย่างเท่าเทียม กฎหมายสมรสเท่าเทียมถือเป็นจุดเริ่มต้นที่แสดงให้เห็นว่าสังคมไทยตระหนักและเคารพในความแตกต่างหลากหลาย ทั้งเพศสภาพ เพศวิถี เชื้อชาติ ศาสนา ทุกคนมีสิทธิ์และศักดิ์ศรีเท่าเทียมกัน เพราะความแตกต่างไม่ใช่ข้ออ้างในการเลือกปฏิบัติ ทุกท่านคะ ดิฉันเชื่อมั่นในพลังของความรัก และด้วยพลังของความรักของพี่น้องทุกคน ทำให้วันนี้ประเทศไทยได้บันทึกประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญ ทำให้ทั้งโลกได้รู้ว่าประเทศไทยโอบรับความรักทุกรูปแบบ ยอมรับความหลากหลายทางเพศ ซึ่งเป็นพื้นฐานของระบอบประชาธิปไตยค่ะ ดิฉันขอเชิญชวนให้พวกเราทุกคนมาร่วมเฉลิมฉลองความสำเร็จนี้ไปด้วย